วันนี้นะคะ วันรุ่งขึ้นก็มารอใส่บาตรตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบนาทีค่ะ อากาศจริงๆไม่ได้หนาวนะคะ แต่ว่าลักษณะว่าเดินเยอะไปหน่อยเมื่อวานก็เลยหนาวมากเลยวันนี้ อนุโมทนาบุญนะคะ เอาบุญมาฝากกันทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ ที่นี่ก็ยังไม่ได้แบบ มีอะไรเข้ามาเยอะ เขาจะเป็นแบบชาวบ้านมา ขายอาหารกันเอง แล้วก็ตั้งโต๊ะใส่บาตรค่ะ
เจริญพรสาธุชนทุกท่านทุกคนนะครับ เตรียมตัว รับพรเป็นภาษาบาลีภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
ตอนนี้เราจะไป รำ ถวายพญานาคด้วยนะคะ เพราะว่าแอนนั้น ได้สำเร็จผลในสิ่งที่ขอไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเราอยู่ที่ท่าเรือนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลงเรือไป นิดนึงไปตรงเกาะนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อเลย สามารถค่ะ ค่ะ เด็กเรือเก่าค่ะ
ความสำเร็จ ความสมหวัง
มาประทานพรชัยในพิธีกรรมครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนกัลยาณมิตรทุกท่านประนมมือขึ้นน้อมวันทาต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบ ทางเข้าเมืองบาดาล ที่ ที่ตรงนี้นะคะ เกาะตรงนี้ เขามีประวัติเล่ามาว่า ตรงนี้เป็นทางเข้า เอาพี่แอนเริ่มแล้วนะคะ เป็นการรำ ถวายปู่อือลือค่ะ ที่ที่สองค่ะ คือภูลังกา อุทยานแห่งชาติภูลังกา ก็คือมีถ้ำนาคีอยู่ที่นี่ ถ้ำก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นถ้ำแบบถ้ำขนาดนั้น อาจจะเป็นแบบช่วงเดินหินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะคะ ที่ต่อไปที่เป็น mission ต่อไปของเรา ก่อนขึ้นต้องมาไหว้ อันนี้เป็นนาคีใช่ไหมคะ ต้องมาขอขมาก่อนนะคะ จะได้ขึ้นไปได้อย่างปลอดภัย ลงมาก็สำเร็จผลที่ตั้งใจหวังไว้ ก็ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่โอเคกว่า
ร่างกายเราช้ำมาตั้งแต่เมื่อวาน
นะคะ แต่ก็โอเคกว่าค่ะ
แค่ช่วงแรก
เฮ้ย นี่จริงเหรอ
เหลืออีกห้าร้อยเมตร
ขึ้นไปกว่านี้เหรอ
ขึ้นไปมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนนาคานั่นแหละ แต่ว่ามันจะร่มกว่า
What?
เหลืออีกห้าร้อยแมว
ห้าร้อยเมตรเนี่ยแหละ
เหรอ
สั้นไปหรือยังไง หรือไม่ต้องการต่อเส้น สั้นไปไหมคะอีกห้าร้อยเมตร
พี่ตุ๊กอ่ะ
ได้ค่ะไหนๆขึ้นมาแล้วก็เต็มที่ค่ะ
นี่ขาดใครอีกอ่ะ มีอีกไหมมี
เต็มที่ต้องได้ห้าร้อยแล้ว หรือว่าแม่อยากไปสักกิโลหนึ่ง
ไม่เอาเต็มที่ไปเลยค่ะ
อ๋อไม่ไม่อ๋อโอเค
เอาเอาแค่ห้าร้อยพอแล้วค่ะเอาเอาแค่เท่าที่ไปพอค่ะ
ห้าร้อยพอแล้วอ่า
ไม่หวังมากค่ะ ไม่เอาพอแล้วค่ะ เดินไปแล้วเนี่ย
พี่นู่นข้างหลังนู่นน่ะที่จะไปถึง
โอ้ my god สู้ค่ะ ดูดูให้ด้วยนะคะ อย่าให้มีท่า
อันนี้ตามชื่อวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกหลุมกุมภลักษ์
กินเลยนะคะ
หลุมกุมภลักษ์ครับถ้าเป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะ เขาหรือหลุมน้ำวน ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับหินที่เป็นเนื้อหินทรายโดยถูกการกัดกร่อนของน้ำถ้าอยู่ที่เยอะๆเขาจะเรียกอาที่อุบลนะเขาเรียกสามพันโบก
นาคี
โอ้ ครึ่งทาง โอ้ย ยังไม่จบนะพี่
ยังค่ะ นี่เพิ่งเสียงที่หนึ่งค่ะ
ต่อขึ้นไปข้างบนนะคะ จนสุดนะคะ
เอ้ย เศียรนาคีอันที่
ร้านค้า
เก้าเศียรที่เก้า ชื่อว่าผานาคี ต้องลงทางนี้แล้วแหละ ลงทางไหน หัวนาคีหนึ่ง ห้า
สิบ
เมตร เขาแปะทับอ่ะหรือห้าสิบก็ไม่รู้อ่ะห้าสิบมั้งค่ะ อันนี้คือเสียงที่หนึ่งค่ะที่ ที่เขาบอกไว้ค่ะนี่ เป๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาจริงเหรอ
จริง
แอนไปก่อนเร็วนำนำพี่หน่อยเร็ว
เนี่ยตามตามนะครับไกด์
นำอ้อมหน่อยเร็ว
อันนี้คือเราไปรอด
ใช่ครับลอดขึ้นไปถ้ำบนถ้ำนาคี
เอาจริงดิ อ้า
มาเป็นเพื่อนหน่อย
หัวนาคีที่สอง
อุ้ยเนี่ยเหรอคะ
นี่ใช่เนี่ยหัวเนี่ยครับ หัวนี้เลยนี่หัวนี้ นี่ครับ
อ๋อ
คือคือคือหัวเนี้ยหัวในรูปนี้
ตรงนี้ค่ะนี่ดูอันนี้คือเสียงที่สองค่ะเดี๋ยวลงมาตรงนะคะก็คือยื่นหน้า ยื่น เสียนออกไปที่น้ำเลยค่ะเหมือนอยู่เลยค่ะ นี่พอดีว่าในแก๊งเรามีน้องคนหนึ่ง เขาเป็นคนเห็นแต่อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะในการชมนะคะเราก็อยากจะถามนะคะว่าน้องเตยเห็นอะไร
ก็เมื่อกี้ครับตอนที่สวดมนต์กันก็เห็นเห็นงูทางด้านตรงข้างหลังพระอะครับผม อ่ามาใช่ครับมาดูเราว่าทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
ข้างหลังปัง อ๋อเหรอ
ก็พรที่ขอเขาก็
ละเหรอ
ได้ครับ ได้ ครับผม
ดูสิ พี่ขนลุกเลยอ่ะ
ขอดูขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอเยอะก็ท่านจะให้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องกลับมาแหละถ้างั้น
เพราะมือ ดูอย่างนี้
นี่คือเสียงที่ห้า
เสียงห้าก่อน
และทางนู้นคือเสียงที่หกค่ะ
เสียงที่หก
นั่นนั่น
ตอนนี้ก็ทำการเปิดกระเป๋ากันนะคะเดี๋ยวเราจะผ่านถ้ำตรงนี้กันเข้าไป ผ่านเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดกระเป๋ากันนะคะ
สองพี่พูด
โชคลาภไหลมาณชาริติ
เขาให้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์
อำนาจวาสนาไหลมาณชาริติ เงินทองไหลมาณชาริติ
เงินทองไหลมานะชาลิติ
ณสำเร็จ
ณสำเร็จ
ณมั่งคั่ง
ณมั่งคั่ง
ณมั่งมี
ณมั่งมี
ณร่ำรวย
ณร่ำรวย
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
นับร้อยร้อยล้าน
นับร้อยร้อยล้าน
นับพันพันล้าน
นับพันพันล้าน
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด สาธุ
เต
พันเตรวยค่ะเอาเงินเข้ากระเป๋าค่ะ
ปิดเลยครับ
เก็บเก็บเลยเก็บ
เป็นไงคะออกมาแล้ว
ออกมาแล้วโอเคค่ะ เรามาดูค่ะ ต่อไปค่ะ
เสียงที่
ที่สามค่ะ
มองมาด้านบนตรงช่อง
อ๋อนี่นั่นนั่นนั่น
ซ้ายมือ
เราต้องขึ้นไหมครับขึ้นไป
ขึ้นไปครับผม
ขึ้นไปอีกเหรอคะ
ขึ้นไปอีกครับผม
เยี่ยมไปเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะคุณแอนเดี๋ยวเอาหน้าให้ดูเลยค่ะตรงนี้ค่ะเมื่อวานนาคีนาคาแบบว่า เหนื่อยมากวันนี้ก็ปีนเขาค่ะ
อ่ะพี่ถ่ายให้ดูเลย
แต่ว่าอนุโมทนาค่ะถ่ายเองเลยค่ะไหนคะคนคนบอกว่าง่ายไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่จ้า
บนไหนอะโผล่หน้ามาไหนโอ๊ย
เรามาฝั่งนี้
เอ๊ะนี่ไงนางขึ้นไปบนนู้นแล้วแล้ว ดิฉันยังขึ้นไปไม่ถึงไงคะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
ดิฉันยังขึ้นไปไม่ถึงค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะก็เป็นอุทยานที่แบบว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่มากๆเลยก็เมื่อกี้มีไก่ป่า เจอน่าจะไก่ป่านะใช่เขาบอกแล้วก็เสียงลมธรรมชาติเงียบๆแล้วก็ชิลๆดูได้ด้วยนะคะก็ถือเป็นได้บุญด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนี่ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่ากันไว้ว่านี่สวยมากพี่ ตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นคือ ขาวๆตรงนู้นที่เป็นยาวๆอันนั้นนะคะเป็นประเทศลาวแล้วฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นประเทศลาวแล้วอันนี้ฝั่งบ้านเรา ตอนนี้เราอยู่จังหวัด นครพนมค่ะ ถ้ำนาคี
มาแล้วค่ะ
คุณครับเดี๋ยวเพราะข้างล่างเดี๋ยวผมจัดการให้เลย
เป็นยังโอ้ยยังไม่เป็นไร
เหนื่อย
ครับผม
เดี๋ยวผมลงไปรอ
ใช้ได้
ต่อไปไปที่นี่
ก่อนเด้อรอข้างล่างโอเคเที่ยวตามสบายเลยนะครับ
ไปผานาคีอีก
ครับ
ค่ะ อุ้ย
นี่ก็
เขาแบบ
ขวดประมาณนี้
เขาห้ามทิ้งขยะนะใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตามหลอกโอ้โห ใครจะกล้าทิ้งเนาะดีมากสุดยอด
ชี้ยาดมทิ้งไปแล้ว
ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของผานาคี ตรงนี้นี่นี่เขาบอกว่าเป็นดวงตาอันนี้คือแบบใหญ่เลย หัวใหญ่เลย แล้วนี่ก็คือเป็นตานาคีใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็นะว่าไม่ได้ อนุโมทนาไม่เชื่อก็ เราก็ต้องไม่ลบหลู่นะคะแต่คือแบบเป๊ะปังเวอร์อะไรขนาดนั้น คือมันก็อืมค่ะ อืม
เดี๋ยวลองขยับไปนิดนึงก็ช่องด้านล่างก็จะมีเกล็ดสวยงามครับผมด้านล่าง
ใช่เห็นแล้วเลย
ครับผม
ได้
อะไรคะพี่
นั่นไหน เศียรแปดค่ะอันนี้คือเศียรแปด
ถ้าเราดูมุมนี้ก็จะเหมือนเกยขึ้นมา
อ๋อ นี่ไง
รวยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะเศียรแปดค่ะ infinity ค่ะทั้งหมดตรงนี้ค่ะ สวยมาก
ความเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติสุดๆ
ให้ดูนะคะ
ไม่ได้
พอแล้ว
ได้ได้อยู่
หนึ่งวันเขาเท่ากับเจ็ดวันเรานะ
อ่ะ
นี่คือทางเข้าเมืองบางบทนะคะไม่กล้าเดินเข้าไปเดี๋ยว warp เข้าไป เพราะเขามีความเชื่อว่า warp เข้าไปในบางบท คือเจ็ดวัน
ของเรา
โลกเราเท่ากับหนึ่งวันบางบทเดี๋ยวไม่มีใครรอดิฉันอยู่ข้างนอกไม่เอากลัว
อ่า เมืองบทเขาก็เป็นชาวเมืองที่แบบว่าปฏิบัติรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด
เหมือนถ้ำ
เหมือนเข้าไปในถ้ำแล้วเขาก็แบบ
แล้วก็เป็นชาวเมืองที่แบบอิ่มทิพย์
เดิน warp เข้าไปค่ะ
เหมือนนาคี ที่เราไปถ้ำที่แล้ว
ใช่เขาจะมีเมืองบางบทอยู่หมดค่ะ ไม่กล้าเดินเข้าไปไกลกว่านี้ค่ะ แสงสวยมากตรงนี้
พี่
เราต้องทำการเดินทางต่อไปค่ะ เสียงที่เป็นเสียงที่สี่ค่ะเป็นแบบจงอาง แบบนี้ชูคอ บอกเลยว่า ทางลงทางเดิน เราต้องรีบเที่ยวก่อนที่ หัวเข่าเราจะไม่ดีนะคะ ทำงานไปต้องเที่ยวไปบอกเลย ดูทางซะก่อน ดูทางซะก่อน ไปเตลี่ค่ะ สุดท้ายออกมาเรียบร้อยค่ะ ถึงทางออกเรียบร้อย ไป ไปดูค่ะ กลับไป กลับแล้วค่ะ ทางออกค่ะ จบข่าว
เป็นไงคะคุณแม่ที่บอกว่าไม่เหนื่อย ไม่ยากเลย
ค่ะ ค่ะ
มาง่ายๆ สบาย
แต่อันนี้ ก็ไม่ขาน้อยกว่านาค่ะ
ๆ ใช่ ใช่นะคะ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ลำบากนะคะ
ไม่ลำบากไม่ลำบากมาแบบ
เดิน
ชิลๆง่ายๆใช่ใช่ธรรมชาติ
ง่ายๆไม่มีอะไรชมธรรมชาติ ไปดูอินเสิร์ตเอาชมธรรมชาติตรงไหน
เหมือนแบบ ใช่ เดินดูไปเรื่อยๆอืมมาได้บุญ
แต่ก็โอเค happy ได้บุญ ขอบคุณนะคะที่ชวนมา
อื มรับเอาส่วนบุญกันทั่วหน้า
อนุโมทนาค่ะ ให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ
อืม
วันนี้กี่กิโลคะพี่
วันนี้ห้าจุดสอง
ห้าจุดสอง
ไม่นับทางลาดชันนะคะและหินทุกสิ่ง
ใช่
เมื่อวาน เจ็ดจุดสอง
เจ็ดจุดสอง
แต่เมื่อวานนี่ขาลากมาก
ใช่เมื่อวานอาจจะมีชันบ้างคือชันไม่ไม่บ้างอะเนาะชันเยอะ
สุดชันสุดๆค่ะ วันนี้ก็ชันแต่ว่าเป็นหิน
ชันเยอะ
เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่เป็นแบบ adventure นิดนึงแต่ระยะทางมันไม่ได้ยาวมากก็เลยทำให้เรามีจุด
ใช่
จุดพัก
ถ้าถามว่าอันไหนหอบแหกกว่ากันก็คือนาคาแหละ
ใช่นะคะใช่แล้ว
เพราะว่ามันเดินแบบเยอะมาก
ใช่
นาคีก็คือ ก็เหนื่อยแต่แบบ โอเค
เดินแล้วมีจุดพักไง
ใช่ใช่
แต่ละช่วงอาจจะมีพักพักเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
แต่สนุกดีค่ะ
ใช่เป็นแบบว่าสายมูแนวธรรมชาติ
เออดี เลิศอันเนี้ย
ได้ผ่อนคลายจิตใจด้วย
จริงจริงจริง จบแล้วค่ะ
เดินมาเลยอ่ะ
เข้าใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  ผมจะลงมาพวกคุณไปเรื่อง
อ่าขึ้นมาเองเลย
โอ้โห
ขึ้นมาอยู่เลยมาต้อนรับลูก
อ่า ต้อนรับมาต้อนรับ
เราจะต้อนรับแอมแอน
ใช่ละผู้ไหนละ
นู่นนู่นนู่นนั่นน่ะ
แอนนะ
นี่ช่วยดีนะลุงนะ
อ่า
เอาให้คนนี้เลยเอา
อืม
เอาไปเลยใส่คนหนึ่งมีเพื่อนไหม
อืม นี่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 เพื่อน
โอ้ยเพื่อนเพื่อนก็มีอยู่ เอา
ขอบพระคุณค่ะ
เอาให้รักษาให้ดีนะ
อ๋อ
อันนี้เราของปู่เขานะลูกนะ อย่าไปให้เขาทำเห็นเลย
อืม อืม สวย
เอาเด้อปูเด้อลูกจมเราชาหลานเท่าเด้อปูเด้อให้เจ็บให้ป่วยให้โยกให้ไพ่ดาราเด้อ
อื
รักษาให้ดีนะ
ได้ดีแน่ๆเลยค่ะ
ได้นี่ด้วย
สวยดีสวยดี
เราชอบสีเขียวพอดีเลยอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าแต่เช้าพุ่นนะ เอาเด้อปูเด้อลูกจมรักษาหลานเฮาเด้อปูเด้อยังจะคนทางนั้น โมเมนบ่ทางนั้น
เล็กไปไหมคะ
เอาให้ถูกให้มาในร่ำให้รวยล่ะเอ้ย
เล็กไป
มามายัด
ให้อยู่ดีไปแห้งมื้ออื่นให้ถึงหวยเด้อเพิ่นเด้อหลานเด้อเอาสาธุ
โอ้โหสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ร้านชื่อหลบมุมค่ะ บอกว่าอร่อยนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราต้องมาทานนะคะ มาดูซิว่า อร่อยจริงหรือเปล่า เหมือนที่ไกด์เขาแนะนำเรา
ใช่ใช่ค่ะเออ อืมแวะไปกาแฟสักแก้วหนึ่งอะค่ะ <laughs> อ่าที่ที่อเมซอนก็เลยบอกว่าโอ๊ยน่าจะมาอีกนิดนึงพอดีคุณอ้อมมาอืมเลยคิดว่าเลยคิดว่าคุณอ้อมน่ะกลับไปแล้วก็คงไม่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับแล้วก็ตอนเย็นก็เซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวนางบอกว่านางมาอีกสัปดาห์หน้า
อ้าวเหรอ
นางเร็วอ่ะ
อืมขอให้ปังๆค่ะเรตติ้งกระฉูดนะคะขอให้ทีมงานปังๆด้วยค่ะ
โอ้ยค่ะ นางบอกเดี๋ยวมาอีก เร็วไปไหมสัปดาห์หนึ่งสถิติเร็ว
สัปดาห์หน้าเลยสัปดาห์หน้า
ทำลายเซ็งของพี่เอ็นเลยนะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งมา
แซงแซงกันแล้ว
สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องแซงอ่ะ
สถิติแรงมาก
อ๋อคุณยายคุณยายนั่ง